สวัสดีครับอยู่กับนัทนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สาขา2นะครับที่ร้านแท็กเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้มีคูโบต้านะครับ L4018 รถสวยๆนะครับ 1,300 ชั่วโมงมาแนะนำให้ FC ได้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาเพียง 369,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตัวนี้นะครับใครไวใครได้รถสวยยางสวย4เส้นรถเดิมมากๆนะครับเดี๋ยวพาดูนะครับตัวนี้นะครับผมเก็บแค่สีคานล่างนะครับเช็คระบบพร้อมใช้นะครับระบบพร้อมใช้นะครับขายตามสภาพนี้เลยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับห้องคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนครับยาง 90% หน้าหลังนะครับตัวนี้เป็นตัวขยายฐานล้อหลังได้ด้วยนะครับดูผานครับเต็มๆนะครับผานเต็มๆทุกใบเลยนะครับเป็นผาน5 22 นิ้วนะครับชุดท้ายสวยสมบูรณ์นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแสงหมดผมรีวิวให้ FC ได้ชมกันนะครับ 1,315 ชั่วโมงการทำงานห้องคลัตช์เดิมๆอ่ะ วันนี้ไปเชิญชมนะครับ L4018 เดี๋ยวผมลองดันลองไถให้ดูนะครับ ไปมือกล้องเดินก่อนเลย เอาไปได้ ตัว น้ำไม่ดันนะครับ น้ำนะครับไม่ดันนะครับดูเครื่องยนต์ครับ ไม่ไอ อ่ะใครสนใจนะครับสำหรับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4018 ผมขายปรับลดราคาจาก 395 นะครับคันนี้รถสวยสดเดิมๆเลยนะครับเหลือแค่200,000 เอ้ย369,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับจัดส่งฟรี300 กม.เหมือนเดิมใครสนใจมาดูรถได้ที่ร้านแท็กเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขอบคุณครับ